อย่าเพลินกับการทำงานจนลืมตายนะพระเจ้าทำงานลืมตายเลยพวกเรา ทีนี้ความตายมันไม่รอนะ ไม่รอว่า เราจะ ได้แก่ก่อนหรือเปล่าบางคนเดี๋ยวแก่ก่อนค่อยปฏิบัติธรรม มันจะอยู่ถึงแก่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไอ้พวกที่ตายแต่เด็กก็มี ตายแต่วัยรุ่นก็มีนะ เพราะนั้น ถ้าเราเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิตเนี่ย เราจะได้ รับคุณงามความดีในชีวิตตั้งแต่แรกและความทุกข์ในชีวิตจะลดน้อยลง เช่นเวลาโยมมีความทุกข์โยมก็ ไม่เศร้าโศกเสียใจ ไม่ไปโทษ นั่นโทษนี่ โทษนอกตัวเองหมดเลยไม่เคยโทษตัวเองนะ แล้วก็แสวงหาที่พึ่งผิดๆนะ พระเจ้าบอกว่ามนุษย์เป็นอันมากเนี่ยเมื่อถูกภัย หรือความกลัวคุกคามแล้วเนี่ยย่อมถือเอา ภูเขาบ้างป่าไม้บ้าง นะสวนศักดิ์สิทธิ์บ้างลุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะ นั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุดเขาอาศัยที่พึ่งเหล่านั้นแล้วเนี่ยไม่อาจหลุดพ้นไปจากความทุกข์ได้ พระศาสดาให้พึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เราก็วิ่งไปไหว้พระ9 วัด 10 วัดอะไรกันนะมีสูตรสารพัดสูตรเลย นะ แต่สูตรที่พระเจ้าบัญญัติไม่เคยทำ ไม่เคยรู้จักไม่เคยศึกษาด้วยนะ แต่บอกว่าเป็นชาวพุทธป่ะเป็นชาวพุทธตามทะเบียนบ้าน แต่ไม่รู้คำสอนพระพุทธเจ้า นะ นั้นลักษณะอย่างนี้ พระเจ้าบอกศรัทธาของเขาเป็นหมันเปล่าศูนย์เปล่า นั้นพอกลับมาดูเนี่ยชาวพุทธในประเทศไทยเนี่ย ไม่มีความเป็นชาวพุทธเลยนะ มีแต่โลโก้มีแต่สัญลักษณ์นะ แต่ขาดลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาจริง นะ พระเจ้าบอกคนมีศรัทธาจริงเขาจะเป็นยังไงหนึ่งเขาจะมีศีล เขาจะสั่งสมสุตตะคือฟังคำพระตถาคต แต่เราบอกเราศรัทธาตถาคตแต่เราไม่เคยฟังคำตถาคตเราฟังคำคนอื่น ใช่ไหม ไม่ใช่ลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธา นะ พระเจ้าตรัสกับสุภูติ นะ ภิกษุจะเป็นผู้มีศีลนะจะสั่งสมสุตตะมากนะ คล่องปากขึ้นใจเขาจะฟังคำพระเจ้า นะจนสามารถพูดได้คล่องปากขึ้นใจ นะ เขาจะมีศีลดีนะ เขาจะมีอะไรอีกนะ มีมิตรดีสหายดี ทุกวันนี้มีมิตรดีไหม หรือมิตรพาเราไปกินเหล้าพาไปเที่ยวเตะ นะ พาเราไปที่ไม่ดีทั้งนั้นเลย นะเขาจะเป็นผู้ว่าง่าย นะ ทุกวันนี้ว่าง่ายไหม พระเจ้าสอนอย่าฆ่าสัตว์อย่าลักทรัพย์อย่าประพฤติผิดในกาม อย่าพูดโกหกอย่าดื่มสุรายาเมา นะไม่ได้ทำเลยนะ ไม่ว่าง่ายอย่างนี้ไม่ว่าง่าย นะ เขาจะเป็นผู้ขยันไม่เกียจค้านนะในกิจการงานทั้งหลาย นะ นั้นเราขยันไหมนะ เขาจะเป็นผู้ใคร่ต่อธรรมกล่าวคำเป็นที่รัก นะ เรามีความ พอใจในธรรมะไหม นะการพูดของเราเนี่ยเป็นคำพูดที่ไพเราะไหม เขาจะเป็นผู้ปรารภความเพียรละอกุศล นะทำกุศลให้ถึงพร้อม นะ แต่ละวันเนี่ยเราฝึกละอกุศลไหม นะฝึกสร้างกุศลไหม อะไรเป็นอกุศลอะไรเป็นกุศล อกุศลที่แท้จริงคืออะไร มีใครทราบไหม อกุศลที่แท้จริง ไม่มีชาวพุทธทราบ นิวรณ์ห้าเป็นอกุศลที่แท้จริง นะ พุทธเจ้าตรัสเลย อกุศลาสี นิวรณ์ทั้งห้า กุศลที่แท้จริงล่ะ สติปัฏฐานสี่ นะคือกุศลที่แท้จริง นะ บางทีข้อมูลเหล่านี้เราไม่เคยทราบ นะ เราก็เลยไป ประพฤติผิดปฏิบัติผิดกันไปนะ ดังนั้นเวลา เราต้องการแก้กรรมเนี่ย ดับกรรม ประพฤติมรรคแปดวิธีเดียวที่พระเจ้าสอนไว้นะ วันนี้มาให้ความรู้กันจะได้ไม่ต้องไปนอนในโรงต่อคิวก็ยาวเหยียดไปนะ คนไปนอนในโรงเยอะแยะเลย ไม่รู้ไปทำอะไรนะแต่พระเจ้าไม่เคยสอนเป็นความรู้ของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น หรือพระเจ้าเรียกว่าเป็นเดรัจฉานวิชาไม่เกิดประโยชน์นะ นั้นเราก็ไปทำในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์นะตามความเห็นพระพุทธเจ้า แต่ถ้าตามความเห็นสมณพราหมณ์เหล่าอื่นก็ถูกแบบของเขาแต่ไม่ได้ถูกแบบพระพุทธเจ้านะ และคำของพระศาสดาเป็นอากาลิโกคือถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลา ผ่านมา 2,000 กว่าปี มนุษย์ก็ยังมีความแก่เจ็บตายเหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะ สัมผัสทางตากระทบเกิดความพอใจเกิดความอยากเกิดความยึดเหมือนกันหมดนะ จะเป็นพุทธเป็นคริสต์เป็นอิสลามเป็นฮินดูเป็นศาสนาซิกนะอะไรก็ตาม ผัสสะทางตากระทบจะเกิดพอใจไม่พอใจเฉยๆจากนั้นจะเกิดตัณหาความอยาก นะ สัมผัสทางหูกระทบจะเกิดพอใจไม่พอใจเฉยๆเกิดตัณหาความอยากนะอาการนี้เป็นหมดขอให้เป็นมนุษย์แล้วกันมีตาหูจมูกลิ้นกายใจจะมีเหมือนกันหมด สัจจะความจริงตรงนี้ ไม่มีใครพบนอกจากอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ และเมื่อพบแล้วก็ประกาศออกมาเพื่อให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยรู้ความจริง ว่าสัจจะความจริงเป็นอย่างนี้นะ และใครเข้าถึงความจริงตรงนี้จะพ้นจากความแก่เจ็บตายได้ไม่ต้องตายอีกต่อไป อมตะธรรมหรือเรียกว่านิพพานนั่นเอง นะ นั้นคำว่านิพพานคือที่ที่ไม่ตาย นะสภาวะนี้จริงๆก็มีอยู่ในตัวเราทุกคนอยู่แล้ว แต่เราเนี่ยดันไปพอใจของแก่เจ็บตาย นะเรากำลังเข้าใจผิดว่าอันเนี้ยเป็นเรา นะแต่เราก็ต้องทิ้งความเป็นเรา นะเราก็ผ่านวัยเด็กวัยรุ่นผ่านมาหลายวัย เวลาในชีวิตก็เหลือน้อยลงไปน้อยลงไปน้อยลงไปเรื่อยๆนะ นั้นเวลาชีวิตที่เหลือน้อยๆเนี่ยอีกไม่กี่ปี นะ ทำไมเราไม่แสวงหาความไม่ตาย ซึ่งสามารถทำควบคู่กันไปได้กับการใช้ชีวิต ทำไมอาตมาจะต้องมาขอร้องพวกเรา ไร้สาระมากพวกเราเนี่ยจะต้องขวนขวายเองด้วยซ้ำ ไม่ใช่ให้อาตมามาหนุนนะมาบอกทำกันเถอะนะไร้สาระอีกเช่นกันโยมจะต้องมาแสวงหาและมาอยากขอความรู้ตรงนี้ นะนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องต่างหาก ดังนั้นศาสดาไม่ได้แสวงหาลูกศิษย์นะลูกศิษย์ต้องแสวงหาครูอาจารย์ เพื่อจะขอธรรมะอันไม่ตายอมตะธรรมผมจะตายอยู่แล้วทำยังไงดี เวลาผมจะตายผมจะวางจิตยังไง นะ มีใครทราบวางจิตยังไงดีเวลาตายฮะ <laughs> ทำยังไงดี นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไปนะ นึกถึงสวรรค์นึกถึงความดี ไม่ต้องไปนึกถึงอะไรโยม ผู้เจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงมีสติและสัมปชัญญะรอคอยการทำกาละ นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย มีสติรอคอยการตาย นะ นั้นพระเจ้าตรัสไว้เลยภิกษุทั้งหลายภิกษุพึงเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะเมื่อรอคอยการทำกาละ กาละคือตาย นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลายโยมทำแค่นี้ และมีสติทำอย่างไรพระองค์ก็สอนสติปัฏฐานสี่ นะเห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรม สติปัฏฐานสี่พระองค์อธิบายด้วยอะไร ด้วยอานาปานสติ นอนรู้ลมหายใจเข้าออก ดังนั้นก่อนตายรู้ลมหายใจเข้าออกไว้แค่นั้นเอง เข้าถึงนิพพานได้ นะ วิธีง่ายๆอย่างเนี้ยถ้าเราไม่รู้เราก็มัวไปนึกถึงคุณพ่อคุณแม่นึกถึงความดีกฐินผ้าป่าที่ทำอะไรต่างๆไม่ต้องโยม วางจิตนิ่งๆสงบๆก่อนตาย แล้วนิพพานได้แน่นอนอริยบุคคลได้แน่นอน เทคนิคง่ายๆตรงนี้ถ้าเราไม่รู้คำศาสดาแล้วใครจะเอามาสอนเราล่ะ ไม่มีใครสอน